ว่าไงครับ ไปเที่ยวมาเหรอครับ ม่อนไปเที่ยวมาเหรอ
กล้อง
เอาไปเที่ยวมาเหรอครับ
กล้อง
ว่ายังไงครับ
กล้อง
ม่อนไปเที่ยวมาเหรอ
ไอ้ดิจิตอล
เอาไปเที่ยวมาเหรอครับ
ในห้องพ่อที่ก็ต่อต่อสายมา
เหรอ เอาไปเที่ยวมาเหรอ
บ้าน ก็มีเสียง
อ๋อเหรอ
ไม่ มันมัน
ไปเที่ยวไหนมา
เอาขนาด
เอ้ยเที่ยวไหนมาครับ เอาว่าไปเที่ยวไหนมา
จะดูบอล
โอ้ไปซื้อ เอฟ ซี มาเหรอ โอ้โหกินได้ไหมน้ำลายไหลสามหยดเลยเอาน้ำลายไหลสามหยดเลย โอ้โหยเฮ้ยไอ้เที่ยวมาเหรอ ไอ้เที่ยวมาเหรอน้ำลายไหลสามหยดเลย โอ้ยดู โอ้โหยสามหยดเลยน้ำลายไหลสามหยดเลย ไปเที่ยวไหนมา เอาไปเที่ยวไหนมาคะ ไปเที่ยวไหนมา เปียกฝนไหมล่ะเปียกหัวล้านไหม เปียกหัวล้านไหมล่ะ เอ้ยเที่ยวจริงๆเลย สองรอบแล้ววันนี้ไม่อยู่บ้านเลย เหรออยู่ไม่เป็นเลย
อ๋อใช้เก็บ
อยู่บ้านไม่เป็นเลยเหรอเที่ยวอย่างเดียวเลยโอ้โห ชอบจริงๆกันนั่งรถ โอ้โหโอ้ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวไหนมา ไปโลตัสมาเหรอ เอฟ ซี เหรอ โอ้ยเอา เอฟ ซี โอ้โห กินได้แล้วเหรอไก่อ่ะกินได้ยัง เฮ้ยหิวหรือยัง หื กินได้ยัง เอฟ ซี น่ะ เอ้ยเฮ้ยดู โอ้โห อืมอืมมองข้าวหอม อ่ะข้าวหอม มองใหญ่เหรอ เที่ยวจริงๆฝนก็ตกไปจริงๆเลย
ปูเปียกินด้วยได้ไหม
อ๋อเหรอ เอาไปเที่ยวมาเหรอครับโอ้ไปเที่ยวมา โอ้โหสบายจริงๆดู สบายจริงๆเลยเหรอ อ๋อเหรอ โอ้ยสบายจริงๆเลยชอบนั่งรถเหรอลูก แล้วไปเที่ยวไหนมา เอาว่าไปเที่ยวไหนมา สบายอารมณ์จริงๆ